พี่ว่าเอาเวลาเนี้ย กลับบ้านฉลองตรุษจีนดีกว่า
แค่เห็นภาพอะว่าฉันจะได้กลับไปเจอหน้าลูกอะฉันก็มีความสุขแล้ว
อ้าวเฮียร้านปิดเหรอคงจะกลับบ้านตรุษจีนละสิ
ใช่ครับ
พี่ตีตรุษจีนนี้พี่กลับบ้านด้วยเหรอผมดีใจจัง
ใช่ ช่วงเนี้ยสถานการณ์ร้านก็ไม่ค่อยดี ถึงพี่เปิดต่อ ก็ขายได้ไม่กี่บาท พี่ว่าเอาเวลาเนี้ย กลับบ้านฉลองตรุษจีนดีกว่า
นั่นสิ ช่วงเนี้ยลูกค้าก็น้อยลงน้อยลง ฉันว่านะ เรารีบปิดร้านแล้วรีบกลับบ้านไปหาครอบครัวกันดีกว่า
ผมก็คิดเหมือนซ้อเลย งั้นพรุ่งนี้เรากลับบ้านพร้อมกันนะพี่เดี๋ยวผมมารอพี่ที่หน้าร้าน
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
แค่เห็นภาพอะว่าฉันจะได้กลับไปเจอหน้าลูกอะฉันก็มีความสุขแล้ว ในที่สุดปีนี้เราก็ได้กลับไปฉลองตรุษจีนที่บ้านสักทีนะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันตรุษจีนปีนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ หลายครอบครัวก็กำลังจะกลับบ้านกัน และอาจจะทำให้ต้องมีร้านค้าร้านอาหารปิดบริการ หรือมีการจราจรติดขัด ยังไงก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกๆท่าน มีความสุขในวันตรุษจีน กินเลี้ยงฉลองกันอย่างมีความสุข และเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
อ้าวเฮียร้านปิดเหรอคงจะกลับบ้านตรุษจีนละสิ
ใช่ครับ ว่าจะอยู่สักสองสามวันนะครับกลับไปฉลองตรุษจีนที่บ้านกับครอบครัว ว่าแต่เฮียมีอะไรเลยครับ
ถ้าร้านเฮียปิดอะก็ไม่เป็นไรพอดีช่วงตรุษจีนอะบริษัทผมไม่ได้หยุด ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็ปิดกันหมด อืมผมว่าจะสั่งอาหารช่วงวันหยุดแต่ถ้าร้านเฮียปิดอะไม่เป็นไรเฮียกลับบ้านเถอะผมไปก่อนนะ
ในที่สุดปีนี้เราก็ได้กลับไปฉลองตรุษจีนที่บ้านสักทีนะ
เฮียครับ
ว่าไงครับ
เออผมว่าตรุษจีนเนี้ย ผมไม่ปิดร้านหรอกครับ ถ้าเฮียอยากกินอะไรอ่ะ ก็มาสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่งให้
จริงเหรอครับงั้นดีเลยครับพนักงานบริษัทผมอ่ะสี่สิบกว่าคนจะได้มีที่กินข้าว ถ้าเฮียปิดไปร้านหนึ่งนี่พวกผมก็ไม่รู้จะไปกินข้าวที่ไหนละ ช่วงตรุษจีนนี่หาร้านอาหารยากมากเลย
ครับ เฮียมีเบอร์ร้านใช่ไหมครับ
มีครับมีเดี๋ยวถึงเวลาผมโทรมาสั่งนะ
ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะ ปีนี้ตรุษจีน ต้องฉลองที่บริษัทอีกแล้วสินะเรา
นี่ตีคุณมาช่วยฉันดูหน่อยสิว่าฉันซื้อของฝากแค่เนี้ยคุณว่าพอไหม
อืมแล้วคุณซื้ออะไรไปบ้างเหรอ
อันเนี้ยยาบำรุงของป๊า อันนี้ก็ของมาม้า ส่วนอันเนี้ยฉันซื้อไว้นานแล้วแหละเป็นของลูกอะ แล้วก็ขนมของหลานๆอ๋อแล้วก็มีของเพื่อนบ้านด้วยนะ ฉันเตรียมไว้ให้แล้ว ฉันว่านะพวกเขาต้องดีใจมากแน่ๆเลย
ปีใหม่
หืม
อืม ผม มีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยอะ
อะไรเหรอ
เรา เปิดร้านต่อได้ไหมผมว่าปีนี้ ลูกค้าน่าจะเยอะนะ
ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ คุณจำไม่ได้เหรอว่าปีที่แล้วเราเปิดร้านแล้วเป็นยังไง ลูกค้าก็ไม่มี บ้านก็ไม่ได้กลับ ไม่รู้แหละปีนี้ยังไงฉันก็ต้องกลับบ้านไปหาลูกให้ได้ คุณก็รู้นี่ ว่าสถานการณ์ปีนี้มันย่ำแย่แค่ไหน แล้วคุณจะฝืนเปิดร้านต่ออีกทำไม
ก็โรงงานตรงข้ามอ่ะเขาไม่ได้หยุด และอีกอย่างอ่ะร้านแถวเนี้ยก็ปิดกันหมดเลย ถ้าเราเปิดต่อ น่าจะขายได้เยอะ เราจะได้มีเงินมาผ่อนบ้านไง
ถ้าคุณอยากจะอยู่อ่ะคุณก็อยู่ไปเถอะนะฉันอยากกลับบ้าน ฉันคิดถึงลูก
อะไรนะครับซอแล้วเมื่อวานที่คุยกันน่ะทำไมวันนี้อยู่ดีพี่ตีไม่กลับด้วยอ่ะ งั้นเรากลับกันก่อนเถอะซอ
สวัสดีครับคุณฝ่า ได้ครับห้าสิบกล่องใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวผมจะรีบทำให้นะครับแต่ว่า อาจจะนานหน่อยนะครับพอดีว่าร้านมีผมอยู่คนเดียวครับ ขอบคุณมากครับ
นี่คุณ เหนื่อยไหมฉันเอาน้ำมาให้
ปีใหม่ นี่ทำไมคุณยังไม่กลับบ้าน
แต่งงานกับคุณเนี่ย มันช่างโชคร้ายจริงๆเลยนะ อยู่ที่นี่ก็คิดถึงลูก กลับบ้านก็ต้องคิดถึงคุณ งั้นฉันรอคุณแล้วเรากลับบ้านไปหาลูกพร้อมกันดีกว่า การ เดี๋ยวนายกลับบ้านไปก่อนนะ ฉันจะอยู่ช่วยตีเขาอะ
แน่ใจนะซอ
อืมฉันคิดดีแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าจะกลับอะ ก็ต้องกลับพร้อมกัน ฮัลโหลมาม่า
ว่าไงยายปีใหม่เดินทางมาหรือยัง
มาม่า หนูขอโทษนะ ตรุษจีนปีเนี้ยหนูคงไม่ได้กลับบ้าน พอดีมีลูกค้าเขาสั่งอาหารเยอะอะตีทำคนเดียวไม่ไหว หนูก็เลยต้องอยู่ช่วยเขา
ไม่เป็นไร ลูกอยู่ช่วยตีเขาเถอะ ว่างเมื่อไหร่พวกเธอค่อยกลับก็ได้มาม่ากับป๊าเข้าใจ
ค่ะม้า งั้นหนูฝากลูกด้วยนะคะ ว่างแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูจะวิดีโอคอลไปหา เออแล้วก็ของฝากอ่ะอยู่กับการนะคะม้า หนูเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
จ้ะลูก ขอบใจมาก
ค่ะม้า การ เดี๋ยวฉันไปหาตีก่อนนะ นายขับรถกลับดีๆล่ะ
ครับอาซอ
ขอบคุณคุณน้าที่รักที่เข้าใจผม เดี๋ยวไว้หลังตรุษจีนอ่ะ ผมจะพาคุณกลับไปหาป้าม้าและก็ลูก
ได้สิ แล้วนี่คุณต้องทำข้าวอีกกี่กล่องอ่ะเดี๋ยวฉันช่วย
เมียผมนี่น่ารักที่สุดเลย ไป
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ